ครับไปแล้วครับ ทีมงาน ผู้ขายไฟจาก แสงแดดนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอ แก่งคร้อชัยภูมินะครับ ก็แผ่นเดียวครับไม่เยอะแยะมากมาย ไปกันง่ายครับสองคน รวมกับผู้ที่บันทึกภาพด้วยนะครับทีมงานชุดใหญ่ ครับผมติดตามชมกันทาง ยูทูบ ต่อไปครับตอนนี้ทีมงานของดรวิวก็เดินทางมาถึง บ้านของคุณใหญ่กังนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะดำเนินการติดตั้งนะครับ
เสียอีกแล้วครับ เดี๋ยว คนกำลังบุ๋มกำลังจะไหลครับ อ่ะยกยกยก
ตั้งแผงครับ
นี่สี่ก้อนแล้ว นี่นี่ไต นี่ไตเมีย ไม่แหลมแหลมคนเลยกูเลย คนคน
ครับก็ติดตั้งเกือบเสร็จแล้วครับ กำลังติดตั้งนะครับก็ทีมช่างก็กำลังจะให้ไฟนะฮะกำลังให้ไฟกันนะครับ
พลังงานแสงอาทิตย์ จากแผ่นโซลาร์เซลล์ของดรวิวครับ
แปลกเลยมันเสียผมนี่ดีมันไปเลย กันกันใส่เลย ให้ให้หลาย
นี่เป็นภาพ แผงวงจร ของ
ยังสิมาสิเป็นจั่งใด
จากแผ่นพลังงานครับ
เห็นมัน รู้จักบ่
ย้านบ่จบ ป. หกอยู่เนาะ
มาเฟียเลยมาเฟีย นั่นนั่นดีปะ เด็ดนอนดิ